สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ นี่เป็นจากไสนะคะ
อบตจานค่ะกองการศึกษา
อบต. ค่ะ อบต.จาน เพิ่นจะมารับมอบขนม
ขนมค่ะ ขนมพรุ่งนี้จัดงานวันเด็กค่ะ
ขนมจัดงานวันเด็ก อ๋อ จ้ะพี่น้องคะ อยู่ที่อบต.ก็มีจัดงานแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ ไป ไปเบิ่งเวทีเลยค่ะ
จ้า
เมื่อกี้กำลังจัดงานยังไม่ พอดีเพิ่นโทรไปก็เลย
จ้า จ้า พี่น้อง
ออกมา
พี่น้องอย่าลืมเด้อนั่นแม่น้อยมาแล้วจ้ะไปเชิญตรงนู้นค่ะ
เป็นได
เอาอบต.
สบายดีเนาะ
จานเด้อพี่น้องเอ้ยพาลูกพาหลานไปเที่ยวงานวันเด็กเด้อเพิ่นมีจัดงานวันเด็กพี่น้อง แล้วก็มาฮอดมาถึงบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋ง อีหล่าอุ๋งอิ๋งแม่หน่อยนะคะ เพิ่น เพิ่นมีขนม ขนมมอบให้ทางอบต.จาน บ้านจานหนองคู
ก็เออก็เลยว่าจังได้ร้านมันก็ต่ออยู่แล้ววะ
จ้ะ นี่ล่ะพี่น้องคะ จัดงานวันเด็ก
ไปไหมแม่นเข้าไป
ของนานะเจ้าไอ้อ้วน
มาไหม
จัดงานอยู่ที่อบต.จาน
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้ตายยูทูบเบอร์ขึ้นหลาย
นะคะศูนย์เด็กเล็กบ้านจานหนองคูนะคะ
เออยูทูบเบอร์ ครับขอบคุณครับที่น้องอุ๋งอิ๋งได้กรุณาช่วยสนับสนุนงานวันเด็กพรุ่งนี้ครับ
รับมอบ
จากอบตจานขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยครับ
สุดยอด
ที่น้องได้สนับสนุน
เจ้าก็บ่เปิดใส่อโลเนาะ
<laughs> มันจังดังว่ะ
อ
ขอ
อ่
โลเจ้า
ขอบคุณแม่หน่อยด้วย
า
แม่หน่อย
ค่ะ
ขอบคุณ
เป็น
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คนที่น่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งอย่างมากเลย
ขอบคุณค่ะ
เป็นแม่ที่ดีด้วย แม่ที่เด่นเนาะ
เพิ่น เพิ่นจับจัก เพิ่นให้เด็กน้อยจักโมงจ้ะ
ฮะ
เพิ่นจับเด็กน้อยจักโมง
ก็
เริ่มงานตั้งแต่เจ็ด
เวลาเปิดเก้าโมงเนาะ
เจ็ดโมงครึ่งค่ะเด็กเด็กมาลงทะเบียนแปดโมงเชิญไปร่วมงานนะคะ
เออ ก็เริ่มไปเลย น้องมาทันบ่หลานมาทันบ่
คือ <chuckles> แม่
เด็กมาสี่โรงเรียนค่ะ
หน่อยงานหลายแรง
โรงเรียนบ้านดงบัง โรงเรียนบ้านห้องผา โรงเรียนบ้านจานหนองตะเคียน
เออ
โรงเรียนบ้านแดงเหล่ายอด
เออ
สี่โรงเรียนแล้วก็มีศูนย์เด็ก
ค่ะ
สี่โรงเรียนกับอีกหนึ่ง
ศูนย์เด็กของ
จัดอยู่อบต.
ศูนย์เด็ก
เราสรุปเป็นห้าโรงค่ะ
เนาะค่ะ
เออ
อยู่ อบต.
ค่ะ
เนาะ
แม่
ค่ะ อยู่จัดอยู่อบตค่ะ
จัดอยู่อบต.
หลานมา
อันนี้ใน
นะคะพี่น้อง
ทันบ่
ในนามกองกองการศึกษา
คันคัน คันคัน
ก็เลยมารับรับมอบ
กองการ
ก็ไปมอบให้ให้
แม่น้อย
ศึกษา
เด็กต่อพรุ่งนี้ค่ะ
คันหลานมาทันก็ให้หลานไปนำแหน่จักหน่อย
ค่ะ เออ <laughs>
ก็
เนาะ
เธอก็ให้
สิอยากให้เพิ่นพักก่อนค่ะ
อัน
เพราะว่าช่วงค่ำงานหลายแรง
บ่ เออก็นั่นติล่ะ
ค่ะ เพราะว่าน้อง
เอาก่อนครับ
วันนี้น้อง
บ่ก็นั่นล่ะ
เดินทางไกล
วันนี้น้องอุ๋งอิงติดงานใช่ไหมคะ
แม่นค่ะ
อ๋อ
เพิ่นก็ลงคอนเสิร์ตแล้วเพิ่นก็สิกลับมาเลย
เธอก็ยกแหละให้แม่เพิ่น ยกลังให้
แล้วก็
ให้น้องได้นอน
สิให้น้องพักก่อนช่วงเช้า
อืม
ค่ะค่ะค่ะ
อ่ะ
ยกรับยกรับ
ค่ะ
แม่หน่อย
อ่ะ ตามนั้นเนาะจ้ะ
ถ้างั้นก็มอบเป็นเป็นรับ
มอบ
เธอก็มารับเอาเธอ
อีหล่ากับแม่หน่อยนะคะ ครอบครัวอีหล่าอุ๋งอิ๋งมอบขนมให้กับอบต.จาน
จ้า
เพื่อไปจัดงานวันเด็กมื้ออื่น พี่น้อง พี่น้องก็พาลูกพาหลานไปเที่ยวเด้อค่ะเด้อ
ครับยินดีต้อนรับครับ
พาลูกพาหลานมารับขนมมาเที่ยวงานวันเด็กพี่น้อง
ครับ
ค่ะ
ที่อบต.จานนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าลืมถ่ายรูปตัวไหลก่อนเอ้ย
จ้า
นี่
รูปก็อยู่ในนี่ล่ะ <laughs> อ่า
อืมถ่ายรูปกัน
บ่ถ่ายตอนมอบถือไมค์ก็ได้ค่ะ
โอเค
ถือไมค์อีกก็ได้ อันแม่หน่อยทำท่ามอบไมค์แหน่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ถ่ายรูป
อ๋อทำท่ามอบไม่ค่ะมอบไม่ก็ได้
ร้าน ได้ดีบ่ฮันเขามาไกล
แล้วสิส่งเขา
มือกล้องเพิ่
เลย
ไล่นายก
นลืมถ่ายรูป
สั้นพอ
เดี๋ยวอีหลี
ไอ้อ้วน
ไอ้อีหลีเลย
ให้แม่เพิ่นถ่ายไหมแน่เดี๋ยวสิส่งเขา
อา
ไปเห็นตัว
ไล่นายก
เอ้าบัดตานี้
อ๋อเพิ่นจะส่งเข้าไลน์กลุ่มอบตให้ให้ให้
เรายืนกลายเป็นเรายืนอยู่หน้าหมู่ยามมา
เออ
ท่านนายก
มันไกลออกไปเรื่อยๆยามมา
เอาหน่อยจับไป
อา
เธอน่ะเป็นคนรับตัวไอ้อ้วนเธอเป็นกองศึกษาเออเธอน่ะมาเอาเธอมาฟังไอ้
อา รับมอบรับมอบ รับมอบอา
ทางนู้นเออเออ
อ้วนพี่
อันไปฟังผล
เออเธออยู่ฟังพูน
เออมาทางอ้ายนี่ยังได้ไอ้ก็รอกลัวอยู่เลย
อ้าวถ่ายรูปสวยๆ จ้ะ
หนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับ
เพราะว่าที่แม่หน่อยถามว่าจับกันจักโมงคือแม่หน่อยสิคัดเอาตุ๊กตาตัวน้อยๆน่ะ
ครับ อุ้
อืม
ออกให้
ยจะเอาไปนั่นบ่
จ้า
ไปให้เป็นรางวัลเด็กเนาะ
ประมาณถ้าเก้าเก้าโมงก็ทันค่ะ
รางวัลพิเศษ
ตุ๊กตา
ใช่
เพราะว่าเด็กเริ่มลงทะเบียน
ตัวน้อยๆของน้อง
อืม
ก็ดี
แปดโมง
ก็ดีก็ดี
อุ๊ยพี่น้องคะ
ก็ดี
จักหน่อยมาหลาย
แม่น้อย
แต่ว่าก็ให้
ให้จักหน่อย
แม่น้อยว่าจะคัดเอาตุ๊กตา
คุณแม่เชิญออกไปงานเพราะว่าเขาจัด
ไปแจกเด็กน้อยนำนะคะ
ได้ได้ไหมหรือว่าให้ให้รถ
อ่า
มอบให้
ก็ดีแหล้วเด็กหน่อยก็ดีใจตีเด้
ตาหลานไปโตเนี่ย
เออ เดี๋ยวให้เพิ่นเอาให้คนไปส่ง
ก็ดีค่ะเราก็ได้ประกาศบนเวที
ครับ
น้องบ่รู้ว่า
ว่าเออ
ค่ะเดี๋ยวให้แม่หน่อยให้คนไปส่งก็ได้
เพราะว่าตังค์ เออ
ก็อยากจะให้น้องเขาไปมอบให้
จัดไปแม่หน่อยจัดไป
แต่ถ้านางบ่เมื่อยแม่หน่อยก็สิพาออกไปเด้อค่ะย้านน้อง
ไปแน่
ค่ะ
เมื่อยเพราะว่างาน
จ้ะ เอาแต่ตุ๊กตาไปก็ได้เนาะ
มื้อมื้ออื่นนี่งานหลายแรงเดะ
อ๋อ
ให้น้องได้พัก
เพราะทั้งทั้งสิบายศรีทั้งสิแบบต้อนรับ
เออตอนเช้าเนาะ
อ๋อ
เอฟ ซี หลาย
ค่ะค่ะค่ะ
ก็
ดี
ถ้าน้องว่างแม่หน่อยก็พาออกไป
ก็พาไปลุง
ค่ะค่ะ
อะ
อ้วนอยากเห็นว่าไม่เห็นหน้าด้นเลยว่ะเด้อ
<chuckles>
อ่า
แต่ผู้อยากเห็นคือว่า แต่ว่าแม่น้อยว่าจะคัดเอาตุ๊กตาไป
โอเคแม่หน่อยขอบใจมากจ้า
จะคัดเอาตุ๊กตาไปให้นำเด้พี่น้องค่ะ
เอาขึ้นรถ
นอกจากขนมแล้ว
โอ้ยน้องให้
มา
ของ
ขนมบัก
บอก
เยอะแยะเลยขนมมาบ่
หลายพี่น้องคะ ขนมบักหลายแล้วก็จะมี เดี๋ยวแม่น้อยจะคัดตุ๊กตาตัวน้อยๆให้นำว่าซั้น
งานอยู่โคราชแม่หน่อยกลับมาก่อนเพราะว่าแม่หน่อยกลับมาเฮ็ดธุระก่อนน้องก็สิออกน่าสิออกประมาณชั่วโมงนี่ล่ะจ้ะจากโคราช
ตุ๊กตาอีหล่าก็หลายคือว่า
โต๊ะเพิ่นบ่แถมเด้อน่ะ
บ่ดี
<laughs>
ดีแหละไอ้ว่าอันว่าแต่มาสิพ่อพ่อหน่อยนะ
บ่เห็นเพิ่นเพิ่นเพิ่งเอาใบให้หว่างบ่ายน่ะ
ไอ้ว่าแต่ ไอ้ว่าแต่สิมาพอแต่พวกภูเขานะดีแล้วโชคดีมากอ่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบใจไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ไอ้บ่ลืมดอก
จ้า
คนเฮา
ดีค่ะ
เคยคุยกันพบกันอยู่เนาะ
ดีค่ะ จ้ะ
จ้า
แต่เฮารู้จักกันอยู่
เบิ่งเลขรถเด้อนี่เด้อหกสี่เก้า
จ้ะ นั่น
โอ
เด้อ
โอ้อา
เคเลย
<laughs> สวัสดีค่ะ
เขาฝันตรงกันเลย
หกสี่เก้าเด้อนี่
โอ้เอาเอาหมาน
แม่นของอุ้งอิงอะไรสอง
ๆเด้ อ
มันมันจ้ามันมันสุคนจ้า
สี่บ่ เพิ่นได้อีหยังเพิ่นไปจับกะละมังบ่
หมาน
เลยกระทะ
ๆ เด้อ สองสี่ห้า
มันเอาครอบหัวลูกอ่ะ
เออ จ้ะ หก สี่ เก้า มันก็หลายตัวโพด จักสิซื้อตัวใดดอกพี่น้องเอ๊ย ตอนนี้ <chuckles>
แต่ตอนนี้เขาฝันตรงกันกับผมคนขับ
อืม จ้ะ หมาน ๆ เด้อค่ะเด้อ โชคดีจ้ะ
คนอื่นเขาฝันนะ
จ้ะ
แล้วผมกับฝันคือกัน
โอ้ สาธุ ๆ เอา หมาน ๆ ค่ะพี่น้อง
ฝันขึ้นไหนดิ
เพิ่นบอกว่าฝันตรงกันเด้อนี่ สองคนเด้อ แล้วแต่พี่น้องพิจารณาค่ะ <chuckles> อันนี้หมานไผหมานมันเด้นี่เนาะจ้าหมานไผหมานมันโชคดีเด้อค่ะเด้อจ้าเพิ่นมารับขนมไปจัดงานวันเด็กค่ะพี่น้องอีหล่าอุ๋งอิ๋งแม่หน่อย ครอบครัวแม่หน่อยพ่อเอกก็มอบนี่ละคืนสู่สังคมพี่น้องคะเป็น เป็นสิ่งดีงามเนาะเมื่อเมื่อได้มาก็ให้ไปคือว่าแบ่งปันพี่น้องคะสวัสดีค่ะป๊าดจำบ่ได้แหมเดี๋ยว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 ให้เบิ่งใกล้ๆมันคือแต่งตัวอัน
ชุดเฮ็ดงาน
ภูมิฐานแท้
ชุดเฮ็ดงานต้องเป็นจั่งซี้ครับ
ป๊าดผ้าไหมเด้พี่น้อง
ไหมแท้
แม่นบ่เอื้อยมันคือสิกล้าย่างใกล้แบบนี้
พ่อ
ชุดเฮ็ดงานต้องเป็นแบบนี้
ฮะ
พ่อแบทแม่หน่อยให้พ่อเอกใส่แบบนี้ล่ะแต่ว่าพ่อเอกว่ามันเป็นสูตรกำนัน
ฮะ อุ๊ย
จะเอาเสื้อตัวนี้ไปใส่
พ่อเอกว่ามันคือกำนัน
บ่ได้เอามา บ่มันแล้วแต่เอาคันเอา
ป๊า
บ่ได้เอาตัว
ดแม่
อั่น สีแบบบ่ได้ย้อมอะ สีแบบธรรมชาติอะจั่งสิงามเลย
นี่ชุดทำงานเราเด้นี่ชุดทำงาน
สีแบบ
มันออก
อะไรนะสีครีมใช่ไหม
เรา
มันสิออกครีมครีมอะสีแบบบ่ได้ย้อมอะ
บ่รู้ล่ะแต่เอื้อยมักสีม่วงแบบนี้นี่เอื้อยมักสีม่วงแม่หน่อยคือจ่อยลงหลายแท้หือตั้งใจลดบ่คะ
บ่จ้า
ทาพื้น
หรือว่าเมื่อย
เป็นจั่งใดมื้อนี้
<laughs> บ่ได้พักเนาะอืมเลาจ่อยลงหลายเดะแม่นบ่
หลายโลอยู่ ลดลงหลายโล
แม่นเบิ่งออกเลยเบิ่งเนี่ย คือเบิ่งในกล้องเราจะเห็นเลยเนี่ยปกติ
พากันเฮ็ดหยังอยู่นี่
จะบ่เป็นแบบนี้
พากันเฮ็ดหยังอยู่ พากันเฮ็ดหยัง
กำลังเฮ็ดมาลัยจ้ะเอาละพี่น้องคะเพิ่นก็รับมอบขนมไปจัดงานวันเด็กแล้วนะคะ
เอ้าพี่ พี่ผู้ชายไปทางใด
ฮะนั่งอยู่ข้างในนั่นล่ะจ้ะ
อ๋อ
นั่งอยู่แถวนั้นล่ะจ้ะหรือว่าไปย่างเลาะเบิ่งเต็นท์เพิ่นกางเต็นท์บุนี่จ้ะบรรยากาศยามแลงอู้ที่บ้านอีหล่างามหลายพี่น้อง
มีหยัง เริ่มเฮ็ดมาลัยอย่างเดียวแม่นบ่ตอนนี้
บรรยากาศยามแลงๆพลบค่ำที่บ้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงงามหลายสุดยอดแฮงเอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อมีอิหยังจะส่งข่าวความเคลื่อนไหวความคืบหน้าคืนก่อนคืนก่อนงานบุญอ่าคืนก่อนงานบุญบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ